นิดนึงได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสน
สวัสดีค่ะดีนะ
เพราะใจ
โอ้ยสองพันร้อยแล้ว
มัน
ลุกมาอุดอุดเดี๋ยว ลุกมาเอ้าเอ้า แต่อูดอันมูซึ่งกาบอกว่าหน่วยอันลุกมา อุดอุด โอเค คิดถึงอยู่เลยหนูแอบไปเห็นคนลง ติ๊กต็อก คิดถึงหนูแล้วแหละ เย่พี่ลินสระผมแล้วโอ้โห ดูพูดพูดซะแบบว่า
หรือว่า
พูดซะแบบว่าเหมือนเหมือนเราไม่ค่อยไม่ค่อยสระผมอะ อยากดูเล็บ
ลาทำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาค
เนียน อาบน้ำแล้วอ้าวรถดีพี่นินนะดูเขาแต่งพี่นินอยู่
ฉันเขินจริง
ตัดผมทำไม
หลงรักเธอ
กล้านั่งหรือเปล่ารถมา
ก็ขอ
คืออยากนั่งแต่ว่าจะกล้าหรือไม่กล้าเนี่ยมันก็ต้องดูกันอีกทีนะคะ
เธอไม่ว่าอะไรก็ยิน เพราะใจ
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆ
เฮ้ยสองพันสี่วันนี้คือแบบตั้งแต่ไลฟ์มานะคนดูเยอะมาก
เมื่อเธอจึงเข้าใจ
อ๋อโสดแล้วนะไอ้ยะ โปรโมทเก่งมากค่ะพี่เวนเราโปรโมทเก่งมากๆ
เจ้าเอาฉันไป
มีอะไรจะบอก
รักจริง
อย่างนี้ หนูอ่ะลงหนูอ่ะลงสตอรี่ที่ ตีมันอาบน้ำแล้วหนูถ่าย ทีนี้กดลงใน เฟซบุ๊ก ด้วย กดลงใน เฟซบุ๊ก ปุ๊บ เฟซมันเด้งออกจากบัญชีเลย ก็งงว่า เฮ้ยใครแฮกเฟซหรือเปล่า เลขเกมนอนหน้ายิก เหมือนเกมกลเอ้ยพี่กัน <laughs> แล้วพอเฟซมันเด้งก็แบบอืมรู้ว่าใครแฮกเฟซอันนั้นคือตกใจหนักมาก พอ คิดแบบนั้นปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เข้าเฟซปกติก็ใส่อีเมลรหัส แล้วมันก็ขึ้นว่าการกระทำของคุณแบบอะไรเงี้ย ไม่เหมาะสมอะไรสักอย่างนี่แหละ ปดีไปดาวกับแล้วพอการเราไม่เหมาะสมว่าเอ้ย เราก็ไม่ได้โพสอะไรนะ ทีนี้นึกขึ้นได้ว่า <laughs> ถ่ายตูดไอตีอะลงสตอรี่ แล้วมันล็อกเฟซเลย สวัสดีกับจินตลาหน่อยกาปีดาว ล็อกเฟซแบบ ห้ามโพสห้ามแสดงความคิดเห็นห้ามไปกด ใจกดไลค์อีโมจิใดๆ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตูดไอตีเป็นเหตุ <laughs> ตูดไอตีเป็นเหตุ เฟซล็อกหนึ่งหนึ่งอ่ะอ่าหนึ่งวัน แล้วแบบ ก็ไม่ได้แชร์โพสต์นะคะ ไม่ได้โพสต์รูปใต้ไข่เด็กมันก็ไม่ใช่ไม่เห็นไข่นี่นวาน เห็นตูด แล้วแบบ งานหนูก็แบบไม่ได้แชร์โพสต์แล้วก็ไม่ได้โพสต์รูปไม่ได้โพสต์อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมันเสียดายอ่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าถ่ายตูด เด็กลงสตอรี่อีก ปิ่งก็ว่าไปนะ ตีลูกใครตีเป็นลูกพี่อ้อพี่อ้อเป็นลูกลุงเทนลุงเทนเป็นพี่ของแม่หนูโอเคเข้าใจรู้เรื่อง <laughs> นักไม่ใช่คืออีแกล้งน้องกันแต่แบบ เออมันกับเฟซมันก็อดโพดหนึ่งวันเลย <laughs> อย่าถ่ายตูดเด็ก อีกนะคะ <laughs> ลาบเพื่อนพี่ลี่อยู่ข้างหลังสวยจัง วันนี้เรานอนคนเดียวนะ อย่าแกล้ง ไม่ให้แกล้ง ชอบงอนแหละ <laughs> หน้าลาวเนี่ยหนูว่าหน้าลาว นั่งดีๆคิดถึงอีโป่งละ เอ้า เอ้า เข้ากล้องหน่อยพี่ลี่ เดี๋ยว เข้ากล้องหน่อยพี่ลี่ ทุกคนน้องลี่เป็นคนกลัวมากอย่าแกล้งใช่หนูไม่กลัวงูเขี้ยวเสียอะไรกับ สีแดง สีแดง <laughs> กับบุ้งที่ <laughs> น่ารักจังกับ คิดตึ้งจัง อะไรเกาะอยู่บนเพดานคะพี่ทนหรือเปล่าพี่ทนเกาะอยู่บนเพดานหรือเปล่า หืม พี่ทนเกาะอยู่บนเพดานหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนเรื่องแบบนี้อ่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเครียดมากๆเลยนะรู้เปล่า อย่าแกล้งกันแบบนี้มันไม่น่ารักเลย รู้ไหม คือปกติไม่ได้นอนคนเดียวแต่วันนี้นอนคนเดียว เหงาหรือหิวทั้งสองอย่างเลยค่ะ ใครแกล้ง หนู ก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> คิดถึงต่างกระเด็มจีมันครับ ครับพี่ดาว พี่ที่ทำการบ้านหรือยังปล่อยให้การบ้านเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ <laughs> ใครแกล้งน้องดนตรีใช่ เคลื่อนไปดีคิดถึงเหมือนกัน <laughs> ใน TikTok ว่างนี้คือเขาปังมากนะเออก็ไล่เยอะนะ มีงอนด้วยเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่างอนนะสำหรับคนที่แบบ กลัวจริงๆหนูกลัวนะ จริงหนูกลัว เดี๋ยวหนูไปหยิบ iPad แป๊บนึง หนูดูพี่ทุกทุก <coughs> ทุกช่องทางขอบคุณค่ะ ระเวงเหล่า มันน่าระแวงนะ จริง นอนเปิดไฟเปิดค่ะนอนเปิดไฟ ใส่เสื้อไซส์ S ค่ะ บางรุ่นใส่ เอส เอส คืออย่างนี้ เข้ากล้องหน่อยพี่ลี่อยากคุย คืออย่างนี้ หนูอ่ะ เป็นคนที่นอนคนเดียวได้แต่ต้องมีโคมไฟกลัวได้กับกับมืดๆ พี่ดาว พี่ดาว มันก็ไม่ได้ปะ อย่างนี้ หนูอ่ะเป็นคนที่นอนคนเดียวได้แต่ต้องมีโคมไฟถ้าสมมติว่าปิดไฟหมดมืดถ้าสมมติว่าต้องนอนแล้วมันมืดเนี่ยหนูนอนไม่ได้ ทำไมถึงนอนเช้าเพราะว่าหนูเนี่ย กลัว พูดจริง กลัวจริง กลัวมาก ไม่มีใครมานี่คะครู แล้ว นอน นอน นอนหลายคนได้ นอนถ้ามีถ้ามีคนนอนด้วยอ่ะก็ก็ก็ดีแต่ก็ ไม่อยากไม่อยากให้ มืดนะ นอนนอนหลายคนได้แต่ว่าต้อง ก็ต้องเปิดไฟนะ ลี่เป็นนักวิ่งนะครับไม่เชื่อทำมันเลยอนุบาลส่งเลยไปแข่งวิ่งที่สนามกีฬานครด้วยแหละ แล้วแบบเป็นคนที่ไม่ชอบความมืดอ่ะ อืม ก็คือต้องมีโคมไฟอ่ะ ไปนอนที่ไหน โรงแรมไหนก็คือแบบต้องมีโคมไฟนะคะ โมจังอ้อแน่นอน